มีกิจการอะไรบ้างนะคะ ก็หลักๆมีด้วยกัน
อ่ะ
สิบ รายการด้วยกันค่ะน้องเฟิร์น
ค่ะ
อันดับที่หนึ่งเลยค่ะ เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน เปิดดำเนินการได้แต่ต้องได้รับการพิจารณาจากกรมควบคุมโรคก่อน
ค่ะ
อันดับที่สองก็คือห้องสมุดสาธารณะค่ะ พวกห้องสมุดชุมชนอ่าเอกชนเนี่ยให้เปิดทำการได้
อืม ดีเลย
อันดับที่สามเป็นพิพิธภัณฑ์อย่างพวกแหล่งประวัติศาสตร์หรือโบราณสถานอย่างนี้ก็จะเปิดเหมือนกัน
ค่ะ อืม
อันดับที่สี่ค่ะ มีศูนย์การเรียนรู้นะคะ หรือศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา อุทยานวิทยาศาสตร์ ศูนย์วิทยาศาสตร์
ค่ะ
หรือว่าหอศิลป์ก็จะเปิดได้
อืม
แต่เขาจะจำกัดโดยที่ สี่ ตารางเมตรต่อหนึ่งคน แล้วก็จะต้องเปิดให้เข้าชมได้ไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ค่ะ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
เออต้องสวมตลอดเวลาเลยนะคะอ่ะมาต่อกันค่ะที่ร้านทำเล็บ
ค่ะ
อันนี้เขาจะเปิดให้ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องมีการนัดหมายเท่านั้น
ค่ะ
จะไม่ได้เน้นในการ walk in นะคะแต่ว่า
อ่ะร้านทำเล็บร้านทำเล็บ
ใช่อาจจะต้องมีการนัดก่อนอ่ะต่อไปร้านสักอืมอันนี้จะเปิดดำเนินการได้นะคะ แต่ก็ต้องนัดหมายล่วงหน้าเช่นกันค่ะ แล้วก็จะต้องมีผลตรวจ
อืม
เอ ที เค ด้วยนะอ่าให้เป็นลบภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนั่นเอง ต่อมาค่ะ มาที่สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ นี่ก็รออยู่ร้านนวด สปา
คือเมื่อยแหละ
อ่ะอันนี้เขาจะเปิดโดยที่จะต้องนัดหมายล่วงหน้าเช่นกันค่ะ แล้วก็เปิดไม่เกิน สอง ชั่วโมง
อืม
ต่อคน อันดับที่แปดค่ะ มาที่หลายๆคนรอคอยนะ คอหนังก็คือเอ่อโรงภาพยนตร์
โรงภาพยนตร์
อันนี้รออยู่เลยนะคะ แล้วก็เขาจะให้เปิดดำเนินการได้จนถึงเวลาสามทุ่มเลยนะ แล้วก็ต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะน้องเฟิร์น
ค่ะ
แล้วก็ลดจำนวนปริมาณอ่ะปกติเขาจะเต็มพื้นที่นั่ง
คือนั่งติดกันเลยอะ
ใช่ อันนี้ก็คือครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับที่เก้ามาต่อเลย การเล่นดนตรีโอ้
โอ้โห อันนี้
รอคอยณตอนนี้นะคะ ร้านร้านดนตรี พวกร้านอาหารที่มีดนตรีเล่นเนี่ยเขาเปิดเปิดให้นักดนตรีสามารถเข้าไปได้นะ
ค่ะ ผ่อนคลายละ
อ๋อก็ดีขึ้น
แต่ แต่อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้หมายถึงผับบาร์นะเป็นแค่รีสอร์ทเฉยๆคือที่เข้าไปทานอาหาร
อืม เป็นร้านอาหารที่เปิดให้มีอากาศถ่ายเท แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นศูนย์แสดงสินค้านะคะ ก็เหล่าที่สถานที่จัดนิทรรศการ
ศูนย์ประชุมอย่างเช่น Impact
เออ อะไรอย่างนี้
Impact by Tech
ตรงนี้บอกก่อนว่าตรงนี้เขาสามารถที่จะยังไม่ได้มีการเปิดดำเนินการนะ ตอนนี้เพียงแต่ว่ามีมาตรการว่าอาจจะรออีกประมาณ
ค่ะ
สอง สัปดาห์ถึง สี่สัปดาห์
เดือนนึงอะ
ถ้ามีกิจกรรมเข้ามาเนี่ยเขาจะดูอีกที
ค่ะ
แต่อันเนี้ยอยู่ในเงื่อนไขว่า เออ เป็นไปได้